ซื้อ6ตัวขอให้ยายถ่ายรูปกับน้องได้ไหม ตอนนี้น้องยังไม่สะดวกให้ถ่ายนะ แม่แดงกี่ใบ
ยังไม่แต่งตัวเนาะยังไม่แต่งตัวอะไรนะก็เลยนะ เดี๋ยวต้องสวยแล้วไหมแต่งตัวแต่ก่อนแล้ว
เสื้อ จองได้นะเดี๋ยวไปจองหน้าเลยมีปฏิทินแจกน้องใส่เอาไปใส่ของ ซื้อต้องถามพี่ของ อ๋อ
ไปใครยกนี่ไป
เดี๋ยวยกมา ติ๊กนั่นด้วยเหรอ
ด้วยสิพ่อแก้ว
อ๋อแก้วกระติกที่มาขายใช่ไหม
เอาแก้วนี้อันนึง
เอามาช่วยถือมา
เดี๋ยวจะได้
มาช่วยถือไป ไป แล้วก็ใครยกนี่ให้
เดี๋ยวติ๊กยกมา
ไป มามีกระติกมาขาย มาแล้วของที่ระลึกน้องต้นข้าวสุปริยามาแล้ว ของที่ระลึกมาแล้วของขายของที่ระลึกมาแล้วตอนนี้ มาขายแล้วตอนนี้ของที่ระลึก ตรงนี้แหละตรงนี้ มีเสื้อมีหมวกมีกระติกน้ำ น้องต้นข้าวมาขายครับผม เป็นที่ระลึกครับผมนานทีมีหนมา มาได้เลยมาได้เลย
เสื้อหมวกแก้ว
ได้มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาครับฮะ
ซื้อเสื้อ
เสื้อผ้าเดี๋ยวเนี่ยน้องป้าน้องเขาจะขายให้ครับผม
ตัวใหญ่สองตัว
ก็ฮะ บอกไซส์
ไม่รู้ยังไม่
350
สองตัว
ป้าน้องจ๋าสองตัวจ้า สองตัว
สองตัว
ทำไมอ่ะ
มีแก้วรูปน้องข้าวด้วยวันนี้ กระติก
นู้นเปล่ายืน
สั่งสองตัวเลย มา
แม่ดูอะไรแม่ดูอะไรเดี๋ยว
ดูเสื้อตัวใหญ่
เอาเสื้อตัวใหญ่เบอร์อะไรดิแม่
ไม่รู้อ่ะแม่ใส่
มันมี แม่2XL
XL
2XL รอแป๊บแม่เอาสีอะไรจ๊ะมีสีม่วงขาวดำ
ใช่
มาดูสีอ่ะ
ม่วงขาวดำ
ตัวขาวดำ สีฟ้านะครับ
แป๊บนึงนะแม่นะ 2XL ไปดูครับ 2XL
นี่มาแล้วดู
XL มาสองตัวด้วย
XL ตัวนี้สีขาวแม่
อ่า
สองแล้วแม่ แม่เอา XL เหรอ
สองนั่นแหละ
สองอะไรมั้งอายุมากแล้วอายุนะตัวน้ำหนักผมยัง XL เลย
2XL
2L นะสวย
พอสอง
ใส่กันไว้
ไอ้
เดี๋ยว
น้องพอสองอยู่ไหนวะ
สองแล้วตัวอีกแล้ว เอาอีกแล้วสั่งอีกแล้ว ขายดิบขายดีแล้วตอนนี้
เอาม่วง 2XL 2 ตัว
มาแล้วสองตัวแล้วโอ้โหใจเย็นครับใจเย็นเลย
นะ
มาแล้วห้าตัวแล้วตอนนี้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
แก้วสีน้ำเงินลูกหนึ่ง
เอาแก้วมาด้วย
เนี่ยม่วงอ่ะ
อ๋อม่วงใหม่เลยม่วง
ม่วงขาว
ม่วง
2XL สีขาวก็น้อง
อ่า
รู้ตาย
อ่า
XL
เอาม่วงกี่ตัวม่วง เบอร์ไม่หกแม่เป็นรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่นะ
แล้วไหนรุ่นใหม่อ่ะ
รุ่นใหม่นี่รุ่นใหม่เลยนะ
รุ่นใหม่กิ๊บเลยแม่
คิดเลยมา กินยังออกเลยเพราะรุ่นเก่าไม่มีเลย68
นี่
รุ่นเก่านี่รุ่นใหม่แล้ว
ขาวด้วยเอาอะไร
ตามยุคเลยตาม
ตัว
2XL ม่วงสองตัว
สีม่วงสองตัว 2XL
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
350ครับ
เอา 2XL ก็เต็มที่มีสีอะไรบ้าง
ติ๊กมีสีเขียวกับสีกรมแม่เดี๋ยวเอาให้ดูนะเขียว XL
อะไร
2XL สองตัว
กระติกน้ำ
แป๊บนึง
สวยสวยสวย เรียกว่า
ตัว350แม่ อันนี้
ข้างหลังเป็นไง
สีเขียวครับ
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
หนังสือพิมพ์ไม่มีซื้อของเดี๋ยวแจกนะ
ซื้อ
เขียวแม่
อ่า
แม่เอาสีเขียวนะ
แล้วใหญ่มัน
เขียว
มี 2XL ใหญ่สุดค่ะแม่
มา
XL เนี่ยใหญ่แล้ว2 XL ใหญ่
มันจะฟิตกัน
2XL ฟิตเหรอแม่ 2XL ฟิตเหรอ เอา 3XL ไหมล่ะเอาได้ดิ
มีเหรอ
แม่
โอ้โห มีอีก
ปึ๊บปั๊บอันนี้สองตัว700อันนี้1,000พอดีครับแม่
1,000
เดี๋ยวแม่รอแม่มี
ไม่มีถุง
แม่มี ไอ้
ที่ไปขึ้นได้เมื่อกี้นะ
เอาเอา
น้องอันนี้ของแม่นะ อันนี้กับแก้วหนึ่งใบ
3XL สีม่วงตัว
เสื้อ350 350ออกเก้าอ่ะแก้ว299นะ
เดี๋ยวตังค์นี้ไว้ให้ต้นข้าวนะ
3XL
เดี๋ยวหมด
เนี่ยนี่มี
ไม่
คุณแม่ขายอะไร
เอามาดู 3XL
อันนี้ใส่อะไร
อันนี้2 2XL เอาอีกตัว
หวานเนี่ยได้ปะ
เอาอีกตัว 3XL
3XL
แป๊บนึง แป๊บหนึ่ง แม่หนึ่งเล่มของแม่เซ็นน้องนะจ๊ะ
มาเต็มยังก็ จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
แม่ได้ไซส์อะไร
เอา 3XL
3XL สีอะไร
สองตัวเนี่ยสองตัวใช่ไหม
ใช่เอาสอง
สองตัวนะจ๊ะสองตัวนะจ๊ะ 3XL สองตัว
ฮะ
ให้ตังค์แล้วนะ
เอาเยอะเลยแม่พ่อเอามาตั้งแต่
ทอน ย่านีทอนหน่อยค่ะ
แม่เดี๋ยวก่อนเอาสีอะไร
มีสีอะไรอ่ะ
สีขาวม่วงดำ
สวัสดีครับสวัสดีสำหรับทุกท่านนะครับผมที่ เดินทางมาร่วมบุญกันค่ำคืนวันนี้เป็นค่ำคืนแรกของงาน
ขาวม่วงดำ 3XL นะแม่นะ
นะครับในงานวัดเขาลูกช้างของพวกเรา
แล้วไหน
นะครับวันนี้เปิ
มีแม่บอกขาวม่วงดำแม่เอาสีอะไร
ดงานโดยน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมครับรับใช้สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรี
ขาวม่วงอะ
ความสุขด้านหน้าเวทีครับ กับในค่ำคืนวันนี้เนาะ ก่อนที่จะพบกับน้องต้นข้าวครับพบกับ
ม่วง 3XL
ความสุขทางด้านเสียงเพลงกับพวกเราทีมงานของสุปรียาแบนด์กับในช่วงแรกๆ